สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เวลาปลูกพืชผักต้นไม้เราก็ต้อง รู้วิธีแล้วก็คอยดูแลให้ดีๆนี่ไม่ค่อยได้ดูแล หม่องนี้ เห็นป่ะ ที่เอา มะเขือเทศมาโรยๆหวานๆไว้ พอดีมันมี นู่นนี่มา บังปกคลุมเลยไม่ได้สังเกตเลย เห็นไหมมะเขือเทศรากลอยลอยแล้วทำไง ลอยก็ต้องเอาดินกลบ นะจ๊ะปลูกแล้วต้องดูแลให้ดีๆนะ เนี่ย ไม่ทันสังเกต อ๋อ อาการไม่ดีก็เด็ดใบออก เห็นปะพวก รากลอยหมดแล้ว นี่ทำแบบนี้เลย เอาดินกลบ ดินกลบดินกลบ ไม่ให้ รากโดนแดด ดินแห้งด้วย ดิน แยก แตกแรง ต้นใบไม้เฉาแห้ง แรงไม่มี ว้ายร้องเพราะเสร็จแล้วทำไงต่อเอาน้ำหมักมาสาดนี่น้ำหมักที่หมักเอ่อ หมักเพิ่งหมักเพิ่งลงถังหมัก เหนียวเหนียวหนืดหนืด แบบนี้ ถ้าเพิ่งลงถังหมักกรดจะน้อยหน่อย เอาดินกลบอีก บำรุงเข้าไปแบบนี้ ต้องเป็นน้ำหมักที่ไม่เป็นกรดเป็นด่างเอ้ยไม่เป็นกรดมากนะ ทำแบบเรานี่ ที่เพิ่งลงถังหมักไปคนๆชุบจุลินทรีย์ เป็นถังที่เพิ่งจะเอาเศษอาหารลงไปแล้วก็ คือคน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 ให้จุลินทรีย์ในน้ำหมักเขาเคลือบเคลือบเศษอาหารไง นี่แล้วก็ตักมาใส่นู่นด้วยเห็นป่ะ นี่ส่วนนี่ทำไง เห็นไหมไอ้นี่หมองนี่เคยปลูกขึ้นช่าย แต่ไม่งอก แล้วทำไงต่อจ๊ะนี่ไงหมักดินเลย คืองอกแต่ไม่เยอะ หมักแบบนี้เลย นี่หมักมาหมัก นะ แล้วดินกลบ อยากปลูกอะไรก็ปลูก เฮ้ย เนี่ยเอามาออกเอาดินมากลบอีก แล้วก็โรยเมล็ดพันธุ์อะไรก็ได้ เฮ้ย ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรง ดูซิดูซิ เนี่ยเดี๋ยวเติมน้ำแล้วก็รดราดนู่นนี่นี่นั่น ได้ ยังไม่ได้รดน้ำผักเลยเดี๋ยวก่อน อันนี้ที่เพาะไว้อันนี้ที่เพาะไว้ เนี่ยพวกมะละกอเม็ดมะละกอเพาะไว้ อ่าเติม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 น้ำ อ่ะ ใส่หน่อยเอาไว้กินยอด อันนี้เอ่อ ต้นยอเพาะเมล็ด นี่ก็เพาะเมล็ด เอาไว้กินยอด กินใบ ถ้าใครไม่มีพื้นที่นะ รู้ป่ะ ไปแล้วฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราได้นะจ๊ะทุกๆคนทุกช่องให้ความรู้ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนจำไว้เลยทุกคน วันนี้อยู่พรุ่งนี้จากโลกนี้ไป ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องไว้ท่องไว้ ดูแลสุขภาพด้วยหยุดพักผ่อนบ้าง ถ้าเหนื่อยนักก็ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะจ๊ะ แค่นี้นะ